รวมปืนประจำเดือน ผมเข้ามาดูแล้วเมื่อเช้านะครับว่าผมจะเอากระบอกไหนสรุปแล้วก็คือมีกระบอกนี้กับกระบอกนี้ stat เหมือนจะไม่ดีเหมือนเลยอะแต่ก็ได้อยู่ 680 โทเค็นนะครับ2กระบอกอะโคตรแพง เริ่มเลยนะครับ ต้องการ 680 โทเค็นเราจะให้ถึง 680 โทเค็นก่อนถึงจะแลกปืนนะครับ ระหว่างทางเราจะไม่แลกนะครับเผื่อมันโผล่มาไง โอเคไป แต่ผมคิดว่ากว่าจะถึง 680 โทเค็นน่ะ น่าจะต้องออกมานะครับ มันต้องมีออกมาบ้างในตรงกลางนะจะออกมาสัก 2-3 กระบอกอะ โอ้โห ตู้นี้ผมว่าเกลือจัดเหลือคู่รักสาย dark เนี่ยออกไม่หยุดอะตรงเนี้ยเนี่ยอันนี้ออก อันนี้ออกสงสัยอันนี้ก็ได้ออกเหมือนกัน ออกเกมเนี่ย 3,000 เพชรเป๊ะๆสำหรับ 300 โทเค็นเมื่อกี้สำหรับใครที่อยากได้กระบอกเนี่ย 3,000 เพชร โอ้โห เอาอะไรไปคุ้มอะอ้วน แพงจังวะ ตรงกลางครับฮัลโหลหลับแล้วมั้งมึงอะ ผมต้องใช้ 680 โทเค็นนะครับเส้นทางอีกยาวไกล เราต้องทำเป็นว่าเราไม่มีเว้ยไม่มี skin อะเอ้มันก็ไม่ออกมาดิ นี่มันคือสูตร สุ่มอีกทีนึงก็คือ 4,000 เพชรนะครับ ตอนนี้เราได้ 400 โทเค็น โอ้โห โคตรเกลือเลย เกลือแบบโอ้โห ชัมโบ โอ้โห 5,000 เพชรไม่ออกสักกระบอก อ่ะปิดตา ฟังจากเสียง โอ้โห ไอ้เหี้ยเหลืองเลยเปิดตา เปิดตาทีนึงเหลืองมาเลยอ่ะ ใช้ฟันก่อน โอ้โห เหนื่อยอ่ะ มา ผมไม่อยากโชว์อะไรนะ เดี๋ยวผมใช้ <laughs> สิ่งที่คนดูคิดว่าผมจะไม่ใช้ โอ้โห กูตัดออกซะมั้ง อีก 60 โทเค็น เฮ้ย เอาดีๆนะ เอาดีๆนะ ผมจะไม่แนะนำให้เติมนะ ถ้ามันเจ๊งขนาดเนี้ย โอ้โห คุณพระ ไปหมดแล้วครับเพชร เฮ้ย จะครบแล้วนะ จะไปแล้วนะ สักหน่อยก็ได้มั้ง สัก100โทเค็นอะมา โอ้ จบครับ จบแล้ว จบ ครับผม โอ้ อีกนิดนึงอะ สุ่มอีกทีนึงอะ ก่อนไปแล้วกัน โอ้ สักสีทองอะ ลงสักช่องไหม นั่นเลยครับ โอ้โห สุดยอดนะครับผม ตัวนี้นะฮะ มันอาจจะเป็นที่ดวงนะครับ แต่ใครสุ่มก็ขอให้เจริญเจริญนะครับ 605 6,300 เพชรสำหรับ2กระบอก